ที่ถ้าว่างถึงที่สุดเรียกว่าอะไร ถ้าว่างถึงที่สุดเรียกว่านิพพาน ภาวะที่ว่างจากตัวตนโดยสิ้นเชิงถึงที่สุดนี่เรียกว่านิพพาน สรุปไว้ ว่านิพพานังปรมังสุญญัง ผู้ร้อยกรองคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคเอามาใส่ไว้ เรียกว่า เป็นการเห็นที่ก้าวล่วงสมมตินิยามอย่างหนึ่งทีเดียว นิยามแห่งการสมมติ ต่างๆนี่เราก้าวล่วงได้ด้วยการเห็นว่านิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานนั่นคือว่างอย่างยิ่งหรือว่างอย่างยิ่งนั่นคือนิพพาน พระไตรปิฎกเล่มสามสิบเอ็ดหน้าหกสามสอง ให้ให้จำไว้ว่าที่สุดของความว่างนั้นเราเรียกว่านิพพาน ที่นิพพาน เป็นอะไรเนี่ยถ้าเขาเขาถามอย่างดื้อๆทื่อๆขึ้นมาก็ตอบว่านิพพานเป็นอมตะธาตุ ธาตุ ธาตุธาตุอมตะธาตุ คือเป็นธาตุที่ไม่ตาย ธาตุนอกนั้นเป็นธาตุที่ตาย ไม่ตายเพราะว่างจากราคะโทสะโมหะเมื่อว่างจากโมหะก็ไม่มีตัวตนไม่มีความยึดถือว่าตัวตนจึงไม่ตาย เพราะเป็นที่ดับแห่งความตายจึงได้เรียกว่าอมตะธาตุ อมตะธาตุนี้เป็นที่ดับแห่งธาตุที่เป็นมตะ จึงได้เรียกว่าอมตะธาตุ อังคุตตรนิกาย นวกนิบาต เล่มยี่สิบสาม
พุทธ พุทธ เอ๋ยพุทธทาสจักอยู่ไป ไม่มีตาย พุทธ พุทธ เอ๋ยพุทธทาสจักอยู่ไป ไม่มีตาย